FD จูนแก๊สนะฮะ รอบเดิมโรงงานนะฮะ ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปรพันห้านะครับ แล้วก็ ลงไฟล์เดิมรถด้วยนะฮะ รถเคย remap มาแล้วไม่ถูกใจนะฮะ ก็ให้ลงไฟล์เดิมให้นะฮะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็คันนี้จูนแก๊ส LPG Real Time ด้วยนะฮะ มีท่อใบหนึ่งนะครับ ล้อ สิบแปด นิ้ว เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะ LPG คันนี้จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ Versus นะครับ จูนแบบ Real Time นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊ส LPG Versus นะฮะ Speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ แก๊ส LPG นะฮะ FD ล้อสิบแปด ท่อใบหนึ่ง ออกตัวก็ล้อฟรีแล้ว ยาวไป LPG ก็แรงได้นะจ๊ะ โอเค ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ